วันเด็กปี 2024 ปีนี้ สถาบัน Pojacademy ร่วมกับโรงเรียนบ้านคลองทราย ได้ ร่วมกันจัดกิจกรรมก็ว่าสำคัญยิ่งก็คือการแนะแนว แนะนำเครื่องมือการเลือกเรียน เลือกอาชีพ เลือกงาน เลือกบ้าน เลือกฮวงจุ้ยหรือเลือกมีลูก ถือว่าเป็นเว็บไซต์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะสถาบันถือว่า ทุกๆปัญหาของมนุษย์เราเกิดจากการหนึ่งเลือกคู่ผิดเลือกมีลูกผิดเลือกให้ลูกเรียนผิดเลือก อาชีพการงานผิดและเลือกบ้านที่อยู่ฮวงจุ้ยผิด ซึ่งวันนี้ เราได้นำเสนอได้แนะนำการเรียน การศึกษาผ่านเด็กและก็ผู้ปกครอง ซึ่งมาเวิร์กช็อปในเรื่องของ เครื่องมือว่าเราจะใช้เครื่องมือเพื่อเลือกเรียนเลือกอาชีพของเด็กอย่างไร ซึ่งผู้ปกครองแต่ละคนก็ให้ความสนใจ ในเรื่องของเครื่องมือโดยเฉพาะโมเดลว่าจะเรียนอะไรดี จะทำอย่างไรดี ในตรงนี้ว่าในโลกปัจจุบันนะพ่อแม่หลายคนสับสนเกี่ยวกับเรียน เรียนแล้วจะไปทำอะไรดี อย่างเช่นน้องๆที่จบม.3 ว่าจะไปเรียนอะไร หรือจบม.6 จะต่อสายอะไรดีสายอาชีวะหรือว่าสายสามัญซึ่งปัญหาเหล่านี้น้องๆและพ่อแม่ โดยเฉพาะพ่อแม่ ก็สับสนว่าจะให้ลูกเรียนอะไรดี นี่คือยุคของความสับสน และที่สำคัญยิ่งในวันนี้ทางสถาบัน Pojacademy และโรงเรียนบ้านคลองทราย ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี อย่างเช่น คุณแม่อรุณี และคุณปัดและคุณหมออิท ซึ่ง ได้ให้ความอุปถัมภ์กับโรงเรียนนี้มาตลอด แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใจดีทุกๆท่าน ที่มามอบของขวัญรางวัลโดยเฉพาะกำนันหรือกับผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งมามีส่วนร่วมในกิจการโดยเฉพาะคณะครูโรงเรียน โดยเฉพาะครูน้องครูใหญ่ให้ความต้อนรับอย่างดียิ่งและเห็นความสำคัญของศาสตร์ของเราว่าเด็กแต่ละคนจะเป็นลูกหลานของเราอย่างไรท่านก็เลย แนะนำเอาเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้กับการพิจารณาว่าจะเรียนอะไรและโดยสำคัญยิ่งโรงเรียนนี้ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่อันดับ ที่ได้กิจกรรมชนะเลิศของประเทศ อย่างเช่นวอลเลย์บอลระดับภาคของ ของภาคอีสาน แล้วก็ ศิลปะวัฒนธรรมประกวดก็อันดับต้นๆของประเทศหรืออันดับหนึ่งของประเทศก็หลายคน ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่เป็นโมเดลควรจะสนับสนุนและใช้ โมเดลในการสร้าง เลือกเรียนและเลือกอาชีพให้กับอนาคตเด็กถือว่าเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าครับทุกๆปัญหาประเทศชาติจะมั่นคงร่ำรวยร่มเย็นได้ เริ่มต้นที่เลือกให้ลูกเราเรียนให้ถูก และหลังจากนั้นก็จะมีทำงานถูก เพราะทำงานถูกก็จะตามมาด้วยการมีครอบครัว การมีลูก การมีบ้านหรือสังคมถูก นี่คือหลักของการเปลี่ยนแปลงแก้ปัญหาของสังคม เพราะทุกคนจะมองข้ามว่าการเรียนเนี่ยถือว่าในยุคต่อไปนี้ทุกคนจะทำยังไง จึงจะก้าวพ้นเรียนแล้วไม่ตกงาน เรียนแล้วจะทำให้ชีวิตตัวเองมั่นคงและครอบครัวมั่นคงนี่คือมิติใหม่ของการแนะแนวการเรียนแบบใหม่ สวัสดีครับ